ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นการแนะนำการใช้เว็บนะครับ เว็บ ช้อปปิ้งการ์ดนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าสำหรับลูกค้านะครับ ก็คือเป็นฝั่งหน้าบ้านนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บเว็บไซต์นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้านะครับ ผ่านหน้านี้ได้เลยนะครับ ทีนี้กระบวนการสั่งซื้อเนี่ยฮะ มันก็จะไม่มีขั้นตอนอะไรมากมายครับ ก็ผู้ใช้เขาจะมีการค้นหาตามกลุ่มนะฮะ ตามกลุ่มสินค้านะครับ แล้วก็หรือว่าเราจะค้นหาตามชื่อสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่า แค่เราค้นหาตาม keyword ของชื่อสินค้านั้นๆที่ต้องการนะครับ มันก็จะค้นหาสินค้าตัวนั้นมานะครับ ทีนี้การสั่งซื้อเนี่ยเขาก็แค่ทำการกดเลือกนะครับ หยิบใส่ตะกร้าอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ทำการใส่จำนวนนะครับจำนวนที่ต้องการสั่งนะครับ แล้วก็ยืนยันครับ พอยืนยันเสร็จแล้วปั๊บนะมันก็จะมีไอ้ตรงตะกร้าตัวนี้ก็จะขึ้นตัวเลขให้เราเห็นนะครับ ว่าจำนวนที่เราเลือกไว้เนี่ยมีอยู่กี่ชิ้นแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะเลือกสินค้าตัวอื่นอีกก็ก็กดนะครับ กดเลือกนะครับนะฮะมันก็จะขึ้นมาเป็นสี่นะฮะอ่าผมเลือกอีกนะครับ อ่าเนี่ยฮะทีนี้ผู้ที่จะสั่งซื้อหรือว่าลูกค้านะครับ ก็สามารถกดเข้าไปตรงที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะฮะนะครับ แล้วก็กดเข้ามา เสร็จแล้วในหน้านี้มันก็จะให้เรากรอกชื่อผู้ผู้สั่งนะครับ ก็คือที่ลูกค้านั่นแหละนะฮะ แล้วก็ที่อยู่ที่จะทำการส่งนะครับ ที่อยู่ในการจัดส่งก็คือที่อยู่ของลูกค้าก็คือของผู้รับนะฮะ อันนี้คือฝั่งหน้าบ้านนะครับ ก็คือเป็นฝั่งของของผู้ที่สั่งซื้อสินค้านะครับ ก็จะมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ ข้อมูลพวกนี้ก็จะถูกการเก็บไว้ในหน้าเว็บไซต์ของผู้ใช้งานนะครับ ของลูกค้าเองนะครับ ทีนี้ลงมาก็จะเป็นในส่วนของรายการสินค้าที่ทางลูกค้าเขาได้ทำการสั่งนะครับ สามารถที่จะลบตรงนี้ได้นะฮะ กดลบตรงได้เลยนะฮะ อ่า ลบได้เลยนะฮะ ก็จะหมดไปนะฮะ เสร็จแล้วถ้าลบหมดอย่างเงี้ยมันก็จะก็จะยืนยันไม่ได้นะ ก็ก็ต้องกลับไปเลือกสินค้าใหม่นะฮะ กลับมาเลือกตรงนี้นะฮะ อ่า ผมเลือกใหม่นะฮะ อ่าเอาหกรายการนะหกชิ้นนะฮะ ทีนี้เรากลับมาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะยืนยันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ประเภทของการจัดส่งนะครับ ก็จะมีประเภทให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะทำการ จัดส่งในประเภทไหนนะฮะ ผู้ใช้ก็จะทำการเลือกนะครับว่า อย่างเช่นผมเลือกตัวนี้นะครับ สังเกตได้ว่าตัวราคาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาเลขกลมๆแล้วกันนะครับ สี่สี่สามศูนย์นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ผมเอาตัวนี้ เพิ่มอีกสอง แล้วก็ผมลบตัวนี้ออกนะครับ อ่า มันจะเป็น สี่พันแปดร้อย นะครับ สี่พันแปดร้อย ทีนี้มันจะมีค่าค่าขนส่งนะครับ ผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ มันก็จะมีค่ารายการสินค้าใช่ไหมครับ แล้วก็ค่าขนส่งอีก หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้คือรายการสินค้า อันนี้ค่าขนส่งนะครับ รวมแล้วเป็น สี่พันเก้าร้อย นะครับ เสร็จแล้วนะครับทาง ลูกค้านะครับ ต้องชำระเงินนะครับ ก็คือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะฮะ สแกนชำระนะครับ พอชำระเสร็จแล้วปั๊บนะฮะ เราก็ทำการยืนยันตรงนี้นะฮะ ยืนยันการสั่งซื้อนะครับ พอยืนยันการสั่งซื้อปั๊บนะครับ สินค้าที่อยู่ในตะกร้านี่ก็จะหายไปนะครับ และทีนี้ รายการที่สั่งซื้อเนี่ย มันก็จะมาอยู่หน้าแจ้งการชำระนะครับ เรากดเข้ามานะครับ พอกดเข้ามาเนี่ยปั๊บก็จะเห็นใบออเดอร์ของเราที่ทำการมีเลขที่นะฮะวันที่เวลานะครับ แล้วก็จำนวนที่สั่งไป แล้วก็ยอดราคาสินค้านะครับ แล้วก็ค่าขนส่งเท่าไหร่นะครับ รวม ราคาสุทธิเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้ทางลูกค้าเนี่ยก็จะทำการ แจ้งการชำระนะครับ โดยกดตรงนี้นะฮะ ตรงปุ่มตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะดูผมขอดูของเมื่อวานนี้นะฮะ ผมย้อนดูนะครับ กดค้นหาตรงนี้ สังเกตได้ว่ารายการที่เราสั่งเมื่อวานนี้นะฮะ มันจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะ ตัวล่าสุดจะอยู่ข้างบน อ่า ตัวล่าสุดอยู่ข้างบนนะฮะ ทีนี้ตัวที่ผมสั่งเมื่อวานเนี่ย ตัวไหนที่เราทำการ แจ้งการชำระไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นรูปภาพตรงนี้นะฮะ ถ้าเรากดดูก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ กดดูนะฮะ คืออันนี้คือเราเราเราส่งหลักฐานการชำระแล้วนะฮะ นะครับ อันนี้คือฝั่งฝั่งหน้าบ้านนะฮะ แล้วทีนี้ ไอ้ตัว process ตัวนี้สถานะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งหลังบ้านทางเจ้าของร้านนะครับ เขาจะทำการเช็คดูยอดเงินก่อนว่ามีการเข้าในบัญชีหรือยัง แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วจากหลังจากนั้นเสร็จแล้วเขาก็จะทำการดำเนินการ ส่งสินค้า แล้วเขาจะลงหมายเหตุตัวนี้มาให้เรานะครับ อ่าสมมุติว่าผมจะทำการแจ้งการชำระนะฮะเดี๋ยวผมบอก อ่าเอาของเฉพาะวันนี้นะฮะ ทีนี้เราก็กดเข้าไปแจ้งการชำระ การแจ้งการชำระก็คือก็เป็นการส่งหลักฐานนั่นแหละฮะหลักฐานการชำระก็คือเป็นใบสลิปที่เราโอนเงินนะฮะ สมมุติว่าผมเอาเป็น เป็นตัวไหนก็ได้เป็นตัวนี้นะฮะ ทีนี้เราก็กดบันทึกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการส่งหลักฐานการชำระไปนะฮะ หลังจากที่เราส่งแล้วเนี่ยเราสามารถกดดูได้นะอ่านี่เป็นหลักฐานของเราที่เราส่งแล้วนะฮะ เสร็จแล้วเราก็กลับไปนะฮะก็เสร็จอันนี้คือกระบวนการของของทาง ลูกค้าหรือว่าผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์นี้นะฮะที่จะทำการสั่งซื้อสินค้านะครับ ทีนี้ทางผู้สั่งซื้อสินค้าก็สามารถที่จะตรวจสอบสถานะก็ได้นะครับ หรือว่าจะตรวจสอบตรงนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ยมันก็จะมีสถานะตรงนี้อยู่นะครับ หรือว่าเราจะตรวจสอบตรงนี้ก็ได้นะครับ คือเป็นการดูรายละเอียดสินค้าเลยว่า สินค้าที่เราสั่งในวันนั้นอ่ะ มันมีรายการอะไรบ้างอย่างเช่นตัวนี้ที่เราสั่งไปนะครับ มีอยู่สามรายการ อยู่ในสถานะไหนนะครับ ก็ดูจากตรงนี้ได้นะครับ ส่วนยอดรวมตัวนี้คือเป็นยอดรวมของสินค้านะครับ จะยังไม่มี ไม่มีค่าขนส่ง ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ในส่วนของหน้านี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าค่าขนส่งเราก็ต้องมาดูตรงตรงแจ้งการชำระตรงนี้นะฮะมันจะมีค่าขนส่งตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นราคาสินราคาสินค้าแล้วก็ค่าขนส่งนะครับ อันนี้ราคารวมสุทธินะฮะ ครับ ก็สำหรับทางการใช้งานก็จะประมาณนี้ครับสำหรับทาง ลูกค้าหรือว่าผู้ใช้งานการ ซื้อสินค้านะครับ ติดต่อสอบถามก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลนะฮะฝั่งนี้นะฮะเป็นข้อมูลของหน้าร้านนะครับ ก็จะมีข้อมูลติดต่ออยู่ฝั่งนี้ หรือว่าจะแอดไลน์เป็นเพื่อนก็ได้นะฮะก็คือเป็นข้อมูลของ เจ้าของร้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลการชำระนั่นแหละก็จะเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้นะฮะ ข้อมูลการชำระนะครับ ก็คือ อ่าก็จะเป็น คิว อาร์ code ตัวนี้นะฮะเพื่อที่ทำการโอนเงินนะฮะ อ่า แจ้งแจ้งการชำระตัวทีนี้อันนี้แจ้งการชำระนะครับ อันนี้คือข้อมูลการชำระ ก็คือเหมือนกับ หน้านี้นะฮะสมมติว่าหน้านี้เราไม่ได้สแกน คิว อาร์ code นะครับ เราลืมไปอะไรประมาณนี้นะฮะเราก็มา มามาไอ มาดูข้อมูลการชำระตัวนี้เราก็สแกน คิว อาร์ code จ่าย แต่หน้านี้เราต้อง เวลาสแกนปั๊บเนี่ยฮะเราก็ต้องกรอกยอดเงินนะครับ ว่าเราต้องรู้ว่าใบ ใบที่เราสั่งไปเนี่ยมันมียอดรวมเท่าไหร่ นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็สถานะอันนี้คือหน้าเดียวกันนะครับ คือเช็คสินค้าว่าเราอยู่ในสถานะไหน ครับ อันนี้คือด้านล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ